สูงวัยก็จะมีสองบุคลิกเลย ลักษณะเนี่ยเป็นการสวดสะเดาะเคราะห์สวดกำแพง9ชั้น ก็ประมาณว่าไล่เสนียดจันไรนั่นแหละ
ค่ะ
แต่ว่าหลวงพี่เนี่ย หรือหลวงน้องก็เถอะ คือเอาจริงเอาจังมากในการไล่เสนียดจันไรนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องเล่าเช้านี้สุขหันษาไปดูคลิปที่ว่านี้กันเลยไหม
ค่ะ
นะฮะเชิญฮะ
สังกานังทุกโรคพยังวิวันชัยเยสัพทุกสัพโสสัพโรคสัพภัยสัพเคราะห์ตัวนอกสัพเคราะห์ตัวในสัพเคราะห์กลางวันสัพเคราะห์กลางคืนสัพเคราะห์ข้างขึ้นสัพเคราะห์ข้างแรมเคราะห์วันเดือนปีพอดีเข้ามาก็ไรออกไปเมื่อน้ำดับไฟเสนียดจันไรริวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุ ละสมิงอวุตตคุณังปัจจิมละสมิงมเมตังปัจจิมละสมิงสังปานังทุกโรคพยังวิวันชัยเยสัพทุกสัพโสสัพโรคสัพภัยสัพเคราะห์ตัวนอกสัพเคราะห์ตัวในสัพเคราะห์กลางวันสัพเคราะห์กลางคืนสัพเคราะห์ข้างขึ้นสัพเคราะห์ข้างแรมเคราะห์วันเดือนปีพอดีเข้ามาก็ไรออกไปเมื่อน้ำดับไฟเสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุ พระสมิงอวุตตคุณังปายัพละสมิงเมตังปายัพละสมิงสังกานังทุกโรคพยังวิวันชัยเยสัพทุกสัพโรคสัพภัยสัพเคราะห์ตัวนอกสัพเคราะห์ตัวในสัพเคราะห์กลางวันสัพเคราะห์กลางคืนสัพเคราะห์ข้างขึ้นสัพเคราะห์ข้างแรมเคราะห์วันเดือนปีพอดีเข้ามาก็ไรออกไปเมื่อน้ำดับไฟเสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุ อวุตตคุณังอุดรละสมิงมาตังเมตังอุดรละสมิงสังกานังทุกโรคพยังวิวันชัยเยสัพทุกสัพโรคสัพภัยสัพเคราะห์ตัวนอกสัพเคราะห์ตัวในสัพเคราะห์กลางวันสัพเคราะห์กลางคืนสัพเคราะห์ข้างขึ้นสัพเคราะห์ข้างแรมเคราะห์วันเดือนปีพอดีเข้ามาก็ไรออกไปเมื่อน้ำดับไฟเสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุ พระสมิงอวุตตคุณังอีสาละสมิงเมตังอีสาละสมิงสังกานังทุกโรคพยังวิวันชัยเยสัพทุกสัพโรคสัพภัยสัพเคราะห์ตัวนอกสัพเคราะห์ตัวในสัพเคราะห์กลางวันสัพเคราะห์กลางคืนสัพเคราะห์ข้างขึ้นสัพเคราะห์ข้างแรมเคราะห์วันเดือนปีพอดีเข้ามาก็ไรออกไปเมื่อน้ำดับไฟเสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุ อวุตตคุณังปฐวีรสมิงมาตังเมตังปฐวีรสมิงสังกานังทุกโรคพยังวิวันชัยเยสัพทุกสัพโรค
ทำเองขายเอง underground music ไม่มีสื่อไม่มีค่ายไม่มีกรอบไม่มีกฎแหกปากร้องเพลง underground music ไม่มีสื่อไม่มีค่ายไม่มีกรอบไม่มีกฎเพลงกูฟังกันดู underground music ไม่มีสื่อไม่มีค่ายไม่มีกรอบไม่มีกฎฮิปฮอปเสียง song underground music.